Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody.
样的
มีมีน้องเปิดให้หมดได้ไหมคะพอดีเขาไม่เคยมา
อืม ลูกชิ้นปลาค่ะ เอาลูกชิ้นปลา อ่าหนูเอาเป็นอันนี้ค่ะ
หนึ่ง
妈妈吃吗？这个
อะ
吃吗？这种
นี่
อ่าไหนเอาไหน
มันโถทอด
ไหนก็เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้ด้วยค่ะหมูทอด
อ้าว
เผาเหอะ
บอก
เออ
พี่เป้าก่อน
ไม่ให้น้องก่อนมีน้ำปลาไหมคะไม่แบบนี้ไหมจะพาไปไอ้วัดหน้าอกให้หน่อย
早上说的这种妈妈喜欢吗？
เนอะ
หลังจากที่กินอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็มาต่อที่อาหารเที่ยงค่ะ เป็นอาหารพื้นเมืองของที่ภูเก็ตนะคะอันนี้คือโลบะเราชอบกินมาก ที่นี่นะเป็นอาหารพื้นเมืองที่ถูกแล้วก็ดี
好吃吧？
面。
哎，ขอบคุณค่ะ我说谢谢。
嗯，炒米粉。
เนี่ยกินอร่อยไหมโลบะ
好吃แต่วันนี้เพชรเป็นน้อยแม่บอกเดี๋ยว有点辣是吧？
ตอนแรกกะว่าจะไหว้พระที่อัมนะคะ แต่ว่ามันตักเตือนมาก็เลยเข้าไปไหว้ไม่ได้นะคะ ก็เลยทำได้แค่ไหว้จากด้านนอกนะคะ โอเคไป เดี๋ยวไปสถานีถัดไปกันต่อ
阿龙，
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพัทลุงนะคะกำลังจะมาลองชุดงานแต่งงาน先坐一下大哥。
你以为我在干什么？
哦，对不起，ขอบคุณค่ะน่ารัก是他的店名字
阿龙，
พัทลุงพัทลุง
阿龙，阿龙，
是泰国一个城市。
啊啊！
แต่ว่าถามว่าสี colorful ไปได้ไหมไปได้
อืม เป็นแบบนี้
แบบนี้มันจะเป็นเกาะอกใช่ไหมพี่เจ้าสาว แล้วก็มีความโอบไหล่
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีความโอบไหล่หน่อย
โอเค
feel เจ้ายงเจ้าหญิง พี่เจ้าสาวแหวกเข้าไปได้เลยค่ะ
โอเค
แหวกเข้าไปได้เลย
อืมวันเสาร์กาลกินีจ้ะ
โอ้โหไม่ได้แม่ไม่ได้
สีกากินี
ใช่ใช่
ใส่สีเขียว
ใช่
หนูก็โดนห้ามเหมือนกัน
ไม่ใช่สีเขียวเฮงซังนะโอ้ตายแล้วเลยไม่เกี่ยวเลยเอาเอาวันนี้สู้วันนี้
หนูโดนห้ามเหมือนกันค่ะ
วันนี้สู้ วันนี้คนนี้มันสู้
เบบี这个吧，
你确定？其他的呢？
你喜欢吗？其他不要。
这个感觉你有点大。
没有，没问题呀。
P 是可以 P 了啊，但是Special，这个也不错。拍过了。
เลือกชุดเสร็จแล้วค่ะทำเอาหมดแรงกันไปเลยนะคะ เลือกชุดประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรามีนัดกินข้าวกับพี่ค่ะ เป็นที่ร้าน Smoking Fin นะคะ เป็นหนึ่งในร้านที่ตอนสมัยเรียนเราก็มากินบ่อยเหมือนกัน ขอย้อนไปตอนลองชุดนิดนึง คือเราเลือกชุดอะค่ะ ทั้งวันจริงแล้วก็ pre wedding อะคือมันประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอะนะ คือคิดดูแบบเรารู้สึกว่าแบบเหนื่อยมากแล้วพี่พนักงานต้องเหนื่อยขนาดไหนนะ คือจะบอกว่าร้านพัดลุงอะคือทีมงานเขาแบบดีมากๆเลยนะคะ ให้คำปรึกษาดีมาก พนักงาน friendly มากอัธยาศัยดีนะคะ กระตือรือร้นมากคือเขาพยายามที่จะช่วยเหลือเรานะคะ เหมือนแบบเลือกชุด แล้วก็ให้คำปรึกษาคำแนะนำอะไรคือแบบดีมากๆ อยากได้อะไรเพิ่มอยากเติมตรงไหนคือสามารถแจ้งพนักงานได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาสามารถจะหาได้คือเขาก็จะพยายามหาให้เรานะคะ ซึ่งแบบโอ้ยดีใจมากๆเลยคือเขาแบบพยายามแบบบริการให้เราแบบดีที่สุดอะเอาพูดง่ายๆเลยคือแบบชอบมากๆแล้วราคาก็ไม่แรงด้วยคือเป็นราคาที่แบบจับถึงได้นะคะ ใครสนใจอยากจะถ่ายพรีเวดดิ้งจะแต่งงานแล้วเธอติดต่อที่นี่ได้ฉันชอบมาก แล้วเลือกชุดพรีเวดดิ้งกับวันจริงเป็นแบบไหนต้องติดตามคลิปหน้านะ และขอขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะสำหรับนี้บ๊ายบายค่ะ